มาต่างรุ่นนะเราพูดคุยแบบนี้ไม่ได้
แล้วพูดชื่อด้วย
ใช่ไม่ได้ ออกมาเราก็จะล็อก
นี่นี่หนุ่มจะบอกให้หนุ่ม
ว่า
ถ้ามาคนต่างรุ่นนะ
เมื่อก่อนมันที่เก่ามันอยู่แถวนี้มันย้ายไปไหนไม่รู้
ไปคุยกันแบบนี้ไม่ได้หรอก แต่จริงๆนะเพราะมันจะต้องสงวนเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวแม่งจะไป
เออ ใช่ต้องสงวน
วิจารณ์วิพากษ์อะไรกูมาอย่างเงี้ยนะแล้วยิ่งมีผู้หญิงมาด้วยนะผู้หญิงต่าง
เสร็จเลย
ผู้หญิงแบบคนของเรานะ
เออ
เรายิ่งโอ้แม่งเรียบร้อยที่ไหนเยี่ยนี่แล้วเมื่อวานที่มานะโอ้โหโอ้โหถ้าได้แบบเมื่อวานละสามคนนะโอ้โหเนี่ยขนาดไหน
ไอ้เลวเนี่ยถ่ายไปลงอะไรไอ้ถนน
ไม่ไม่
ยอมเด็ก
เว้ยเมื่อคืนไม่ปี้เด็กเลยไอ้เหี้ย
พูดทำไมผู้หญิง
เข้าหมดแล้ว
เออเขาสนุกนะ
เออ
มีป่ะ
เขาบอกว่าโหพวกเรามากันได้ไงว่ามีแต่ผู้ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีมัน ของ
อืม
ของของของหลวงเลย
แล้วเขาคิดได้นะ
คิดไปอีกแบบ
เขาคิดเขาคิดเหมือนกับว่า
เขาบอกทำไมไม่
เขาบอกว่าพวกมึงทำไม
เขาคิดถึงผัวเขาไง
ตัว
เออ
เขาคิดถึงผัวเขาไงไปไหนไม่ได้ไงต้องไปกับเขา
เออเออ
ทำทำไมไม่มีแม่บ้าน
ทำไมไม่มี
เออ
เออ
ผู้หญิงเลยสักคนหนึ่ง
เออ
เออเออแต่ทัวร์เราก็แปลกจริงๆเอามาทำเหี้ยอะไร
มาหาเอาแบบเลยฮะ
เฮ้ยแต่ที่ที่บ้านมึงอนุญาตให้มานะพูดถึงก็ดีนะเพราะกูไม่เคยชินกับการมี
อนุญาต
ลงไปนู่นเหรอ
ครอบครัวแล้วไง
เออตรงไปเลย
เออไอ้นี่เขาถ่ายเอกสารให้เสร็จเลยนะมึงจะไปอยู่ประเทศอะไรก็เรื่องของมึงอ่ะ
เตรียมเอกสารมาให้กูเรียบร้อยเลย
มึงต้องมีอะไรล่ะ
สำเนาบัตรประชาชนไป boarding pass เนี่ย
โดย โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เออเนี่ยมึงต้อง
เตรียมเลย
นี่โดยโดย
มึงต้องคิดหนักแล้ว
โดย
น้องหมวย
เมียกูอะ
เออมันจะไล่มึง
โดย
ขึ้นลานจอดรถศุลกากร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ คนขับแม่งนำทีมเลย
เขตคนเข้าเมือง
เฮ้ยเบิ้มมันบอกว่าในมุมกลับเนี่ยนะ
ที่ตรงไหนของ
ฮะ
ที่จะถ่ายเอกสารขนาดนี้แล้ว
มันเข้าไปไม่เห็นมี
เออ
เนี่ยต้องทำเล่าทะเบียนบ้านด้วยต้องคิดหนักแล้ว
เดี๋ยวลงบนเดี๋ยวถามไอ้พวกมอไซค์ดู ว่าดอกไปไหน
เขาพร้อมเสมอนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
เออมึงอย่ากดปุ่มเชียว
ถามไอ้เอ๋ไม่รู้
เผลอๆมึงลืม
ไอ้ที่ทำบัตรที่ทำบัตรผ่านแดนตรงไหนอะ
มึงลืมเอาไปนะแม่งเผาส่งไป รายงานเรียกเกียร
เราหาที่จอดที่
เฮ้ยหาหาไอ้เรียกอะไร
ไกด์
วัฒนพาเนี่ยทำตม
ตม ไหน
นี่ไงชี้ไปฝั่งโน้น
ไม่มีป้ายบอก
ต
ก็อบต
โอ้
ตมมันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เลยสำนักงานมันอ่ะ
ชี้ไป.